สวัสดีครับ ใน Deep Dive วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอกสารเกี่ยวกับเอ่อเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับ
ค่ะ เป็นหลักปฏิบัติที่สำคัญมากในพุทธศาสนาเลยนะคะ มีที่มาจากทั้งพระไตรปิฎกอย่างมหาสติปัฏฐานสูตร แล้วก็คัมภีร์อภิธรรมด้วย
ครับ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่าทำไมแค่การเฝ้าดูความรู้สึกหรือเวทนาแบบมีสตินี่แหละ ตามที่เอกสารว่าไว้ มันถึงนำไปสู่ปัญญาแล้วก็การพ้นทุกข์ได้ โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับ คือมันดูเหมือนเป็นเรื่องเบสิกมากๆเลยนะ ความรู้สึกเนี่ยทำไมมันถึงเอ่อสำคัญขนาดนั้นครับ ตามคำสอนนี้
อ่า จุดเริ่มต้นที่เอกสารเน้นมากๆเลยนะคะ ก็คือชีวิตเราเนี่ยจริงๆแล้วมันถูกขับเคลื่อนด้วยเวทนาหรือความรู้สึกนี่แหละค่ะตลอดเวลาเลย ซึ่งถ้าแบ่งง่ายๆ ก็มี สาม กลุ่มหลักๆ ก็คือสุขเวทนาที่เรารู้สึกสบาย
ครับ สบายกายสบายใจ
ๆใช่ค่ะ แล้วก็ทุกขเวทนา อันนี้ก็คือความรู้สึกไม่สบายเจ็บปวดทั้งกายทั้งใจ แล้วก็สุดท้ายคืออทุกขมสุขเวทนา หรือความรู้สึกเฉยๆนะคะ ไม่สุขไม่ทุกข์
อืมและความรู้สึกพวกนี้มันก็ผุดขึ้นมาเองตลอดวันเลยใช่ไหมครับ เหมือนระลอกคลื่นเหมือนกระแสอะไรแบบนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นธรรมชาติของจิตเลย ที่พอรับรู้อารมณ์ปุ๊บ ก็เกิดเป็นความรู้สึกปั๊บ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นปัญหาก็คือ เพราะเราไม่ค่อยรู้ทันมันนะคะ เราเลยมักจะตอบสนองไปตามความเคยชิน คือพอสุขมาก็ชอบ อยากได้อีก
ครับ อยากยึดไว้
ใช่ค่ะ พอถูกมาก็ผลักไสไม่อยากได้
อันนี้ชัดเลย
หรือพอเฉยๆก็อาจจะไม่สนใจไม่เข้าใจมันจริงๆ ซึ่งไอ้การตอบสนองแบบนี้เนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เกิดความผูกพันยึดติด แล้วก็เอ่อกลายมาต้นตอของความทุกข์วนไปเรื่อยๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติของเราเองนี่เอง งั้นการปฏิบัติที่เรียกว่าเวทนานุปัสสนานี่ คือเราจะเข้าไปจัดการกับกระแสความรู้สึกนี้ยังไงครับ
ค่ะ แก่นหลักเลยคือการใช้เครื่องมือสามอย่างค่ะ สติ คือความระลึกรู้ทันในปัจจุบันขณะ ว่าตอนนี้มีความรู้สึกอะไรเกิดอยู่
รู้ทัน
ไม่แพ้กันเลยคืออาตาปี ซึ่งหมายถึงความเพียรค่ะ ต้องทำต่อเนื่อง ไม่ใช่ทำทำหยุดหยุด
อืม ความเพียรเผากิเลส
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือต้องมีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะเฝ้าดูเวทนา ที่มันกำลังเกิดจริงๆในขณะนั้นเลย
ครับ และไอการเฝ้าดูที่ว่าเนี่ย เอกสารย้ำคำว่า สักแต่ว่ารู้ มาก ๆ เลย มันหมายความว่ายังไงครับ ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่พอเจอความรู้สึกแรงๆเข้าไป การจะแค่รู้โดยไม่ เอ่อไม่ไหลตามไปนี่มันทำได้จริงเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ สักแต่ว่ารู้นี่คือหัวใจจริง ๆ ค่ะ หมายถึงรู้ว่ามีความรู้สึกแบบไหนเกิดขึ้น สุข ทุกข์ หรือเฉยๆ แต่ไม่กระโจนเข้าไปปรุงแต่งต่อ
ไม่ปรุงแต่ง
ใช่ค่ะ คือไม่ตัดสินว่าดีหรือไม่ดี ชอบหรือไม่ชอบ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด คือไม่ยึดว่าฉันกำลังรู้สึก เป็นแค่การรับรู้ว่าอ้อมีความรู้สึกแบบนี้อยู่ แค่นั้นเลยค่ะ ด้วยใจที่เป็นกลางที่สุด
เหมือนเราเป็นคนดู
ใช่ค่ะ เปรียบเหมือนเรานั่งมองท้องฟ้า เห็นเมฆลอยมาลอยไปรูปทรงต่างๆ เราก็แค่เห็นมัน ไม่ได้พยายามจะไปจับเมฆหรือผลักไสไล่ส่งมัน แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่แล้วมันก็เคลื่อนไป
อืม อืม เห็นภาพเลยครับ แค่สังเกตการณ์
ค่ะ สังเกตการณ์อย่างเดียวเลย
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าทึ่งจริง ๆ คือเอกสารบอกว่า แค่การเฝ้าดูแบบเป็นกลางๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยนะ มันจะทำให้เกิดปัญญาขึ้นมาเอง เป็นปัญญาที่เห็นความจริงที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันคือการเห็นไตรลักษณ์ในตัวเวทนาเองเลยเหรอครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ไตรลักษณ์หรือลักษณะสากล สาม อย่างของทุกสิ่งทุกอย่าง คืออนิจจัง ความไม่เที่ยง มันเกิดแล้วก็ดับไป ทุกขังคือสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้ มันบีบคั้นอยู่ในตัว และอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง เราบังคับบัญชามันไม่ได้ การเฝ้าดูเวทนาไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ จะทำให้ปัญญาค่อยๆ พัฒนาเห็นความจริง สาม อย่างนี้ชัดขึ้น ชัดขึ้นเป็นลำดับขั้นของญาณไป
โห ฟังดูแล้วเอ่อลึกซึ้งมากครับ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมครับ ว่าปัญญามันพัฒนาไปทีละขั้นยังไง
ได้ค่ะ ลองดูภาพรวมนะคะ ช่วงแรก ๆ อย่างในขั้นที่เรียกว่าอุทยพยญาณเนี่ย ผู้ปฏิบัติจะเริ่มเห็นชัดมาก ๆ เลยว่า เวทนาทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าสุขทุกข์หรือเฉย ๆ เนี่ย พอมันเกิดขึ้นปุ๊บ แป๊บเดียวมันก็ดับไป
เห็นการเกิดดับชัดเจน
ใช่ค่ะ เห็นอนิจจังแบบจะๆเลย พอมันดับไปแล้ว มันก็เกิดใหม่ วนอยู่อย่างนี้ พอปัญญามันแก่กล้าขึ้นลึกซึ้งขึ้นในกลุ่มญาณต่อๆมา เช่น ภังคญาณ พยญาณ อาทีนวญาณ คราวนี้จะไม่ใช่แค่เห็นว่ามันดับไปแล้วค่ะ แต่จะเริ่มเห็นทะลุไปถึงเอ่อความน่าเบื่อหน่ายของมัน
เบื่อหน่าย
ค่ะ เห็นแต่ความดับ หรือเห็นว่ามันเป็นโทษเป็นภัย หรือแม้แต่เป็นสิ่งที่น่ากลัว ที่น่าสนใจมากๆ คือปัญญาจะเริ่มมองเห็นว่า แม้กระทั่งสุขเวทนาที่เราชอบกันนักหนาเนี่ย
ครับ
ที่เราวิ่งไล่ตามกัน
ใช่ครับ
จริงๆ แล้วมันก็ไม่น่าไว้วางใจเลย มันเป็นภัยเป็นโทษได้เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะมันไม่เที่ยงไงคะ พอสุขมันหายไป เราก็ผิดหวังก็เป็นทุกข์อยู่ดี อันนี้เป็นมุมมองที่ แบบว่าพลิกความเข้าใจเดิมๆของเราไปเลย
อืม จริงด้วยครับ พอเห็นโทษภัยของมันอย่างนั้นแล้ว ก็จะนำไปสู่ นิพพิทาญาณใช่ไหมครับ ที่บอกว่าคือความเบื่อหน่าย คลายความยึดติด ไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับมันอีก
ถูกต้องค่ะ มันเป็นความเบื่อหน่ายที่เกิดจากปัญญานะคะ ไม่ใช่เบื่อแบบซึมเศร้า แต่เป็นความเข้าใจจริง ๆ ว่ามันไม่มีสาระแก่นสารให้ยึดถือ แล้วจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆ ก็คือการพัฒนาไปสู่สังขารุเปกขาญาณ
สังขารุเปกขาญาณ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าอุเบกขาขึ้นมา เป็นความวางเฉยที่ประกอบด้วยปัญญาอย่างแท้จริง
มันต่างจากความเฉยเมยหรือความรู้สึกเฉยเฉยอทุกขมสุขเวทนายังไงครับ
ต่างกันมากค่ะ อุเบกขาในญาณนี้ไม่ใช่ความเฉยเมยแบบไม่รู้อิโหนอีเหน่หรือความรู้สึกเฉยๆที่ยังเป็นเวทนาแบบหนึ่ง แต่มันคือความสามารถของจิตที่ตั้งมั่นเป็นกลางจริง ๆ ต่อเวทนาทุกชนิดที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าสุขทุกข์หรือเฉยๆ จิตจะไม่หวั่นไหวเลย ไม่ถูกดึงดูดด้วยสุข ไม่ถูกผลักไสด้วยทุกข์ วางเฉยได้สนิท
โอ้โห
ถ้าเราเชื่อมโยงภาพรวมทั้งหมดนะคะ การผ่านญาณต่างๆ เหล่านี้ ก็คือกระบวนการที่จิตค่อยๆคคลาย ค่อยๆ สลัดความยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึกว่า เป็นตัวเรา เป็นของเราออกไปทีละน้อย
เข้าใจเหรอครับ คือรู้ทันแล้วก็วางลงได้ด้วยปัญญา
ประมาณนั้นเลยค่ะ
จนกระทั่งในที่สุดปลายทางสูงสุดที่เอกสารชี้ไว้ ก็คือการเข้าถึงมรรคผลและก็บรรลุพระนิพพาน ซึ่งก็คือสภาวะที่ดับทุกข์โดยสิ้นเชิง
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ นิพพานคือการดับกิเลส ตัณหา แล้วก็อุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง ซึ่งถ้าเราสาวกลับไปจริง ๆ ต้นตอส่วนใหญ่มันก็มาจากการไม่รู้ความจริงเรื่องเวทนานี้แหละค่ะ การเข้าใจปล่อยวางเวทนาได้ จึงเป็นเหมือนเอ่อกุญแจดอกสำคัญที่ไขไปสู่ความพ้นทุกข์
ครับ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร ถ้าจะสรุปสั้นๆ จากเอกสารนี้ ก็คือว่าการฝึกฝนที่จะเฝ้าสังเกตความรู้สึกของตัวเอง อย่างมีสติต่อเนื่อง แล้วก็วางใจให้เป็นกลางตามแนวทางเวทนานุปัสสนานี้ มันเป็นเหมือนเครื่องมือที่ส่งพลังมากๆเลย ในการทำความเข้าใจธรรมชาติแท้ๆของชีวิตของจิตใจเรา แล้วก็นำไปสู่การคลายทุกข์ได้จริง ๆ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมานะคะว่า คือนอกจากการที่เราจะไปฝึกปฏิบัติในรูปแบบอย่างนั่งสมาธิเดินจงกรมแล้วเนี่ย ถ้าเราลองแค่ลองนำหลักการรู้ทันความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์หรือเฉยๆที่มันผุดขึ้นมาในระหว่างวันของเราเนี่ย เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ เลย มันจะสามารถเปลี่ยนมุมมองหรือว่าเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อเรื่องราวต่างๆ ที่เจอในแต่ละวันไปได้บ้างไหม
อืม น่าคิดมากครับ
ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นประเด็นที่น่าเก็บไปลองใคร่ครวญหรือลองสังเกตตัวเองกันต่อได้นะคะ